จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่อบิสเอาชีวิตรอดมาจากเออร์เลอร์แซนได้สำเร็จ เขาและเมชาก็ได้ teleport ตัวเองไปยังโลกของนิวเทล โดยในช่วงท้ายของ chapter สามอบิสแซนก็ได้ไปพบเจอกับไนท์แมร์ซึ่งทางด้านของไนท์แมร์เขานั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับพลังของอบิสแซนเอาล่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ New abysstale ใน chapter ที่สี่เปิดเรื่องราวใน chapter นี้ทุกอย่างเริ่มต้นโดยคำพูดของไนท์แมร์ที่เจ้าตัวทำให้อบิสแซนนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะว่าไนท์แมร์เขานั้นสัมผัสได้ถึงความรู้สึกด้านลบของอบิสแซนทั้งประสบการณ์เฉียดตายครั้งแรก ความกลัวที่ยิ่งใหญ่และความล้มเหลวครั้งแรกในชีวิต หน้าของนายมันแสดงให้เห็นว่าทั้งที่นายมีพลังของเซลล์แท้ๆแต่กลายเป็นว่านายนั้นไม่สามารถใช้มันเพื่อช่วยใครได้เลยคำพูดของไนท์แมร์มันกระตุ้นให้อบิสแซนโกรธเป็นอย่างมากอบิสได้เปลี่ยนรูปร่างพลังของเซลล์เขาโจมตีใส่ไนท์แมร์ปีกของอบิสแซนมันเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกรงเล็บคู่ และอบิสก็ได้ใช้มันเข้าฟาดฟันกับไนท์แมร์พร้อมกับกรงเล็บที่สามารถปล่อยคลื่นพลังออกไปได้ ทางด้านของไนท์แมร์เขานั้นสามารถใช้หนวดของตัวเองปัดป้องการโจมตีนั้นไว้ได้ทำให้อบิสเปลี่ยนรูปแบบของกรงเล็บกลายเป็นหางที่สามารถยืดออกไปได้กลายเป็นศึกและการฟาดฟันระหว่างหางและหนวดที่มีความดุเดือดเป็นอย่างมากในระหว่างที่อบิสและไนท์แมร์กำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั่นเองทางด้านของคินแซนและบิสแซนทั้งสองคนนั้นก็คอยจับตาดูอยู่ห่างๆบทสรุปของการต่อสู้นั่นเองไนท์แมร์นั้นสามารถใช้หนวดฟาดใส่หางของอบิสแซนได้อย่างรุนแรงซึ่งมันก็สร้างความเสียหายให้กับตัวของอบิสเป็นอย่างมากถือว่านี่คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงของอบิสแซนเนื่องจากพลังวิญญาณของเซลล์สามารถป้องกันการโจมตีประเภทโค้ดหรือ bug ได้แต่มันก็มีจุดอ่อนนั่นก็คือการโจมตีประเภทกายภาพที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับกระดูกของอบิสแซนได้และด้วยการโจมตีของไนท์แมร์มันทำให้อบิสเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีให้กลายเป็นการป้องกันแทนโดยในโหมดการป้องกันของอบิสแซนเขานั้นก็ยังคงสามารถโจมตีได้อยู่ในครั้งนี้อบิสแซนโจมตีด้วยการใช้ลูกบอลพลังงานเข้าโจมตีใส่ไนท์แมร์ลูกบอลพลังงานจำนวนมากที่ยิงออกไปมันทำให้ไนท์แมร์ไม่สามารถหลบหลีกได้ทันจนกระทั่งลูกบอลพลังงานลูกหนึ่งได้ระเบิดใส่ใบหน้าของไนท์แมร์โดยมันทำให้ไนท์แมร์ตัดสินใจที่จะเอาจริงขึ้นมา ณ ตอนนี้เขานั้นสัมผัสได้ถึงความโกรธของอบิสที่มีเป้าหมายทำลายล้างศัตรูที่อยู่ตรงหน้า แต่ทว่าไนท์แมร์เองเขานั้นก็ไม่ใช่ศัตรูที่สามารถกำจัดได้ง่ายๆ ไนท์แมร์เริ่มเป็นฝ่ายเปิดการโจมตีใส่อบิสบ้างโดยการใช้หนวดของตัวเองมัดร่างของอบิสที่อยู่ภายใน barrier โดยหวังว่าจะบดขยี้ร่างของอบิสให้สิ้นซากแต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จเลยทำให้ไนท์แมร์ตัดสินใจจะเปลี่ยนการโจมตีกลายเป็นการจับอบิสแซนฟาดลงกับพื้นและในขณะเดียวกันพวกของบิสแซนและคินแซนคินแซนนั้นตัดสินใจจะบอกให้บิสแซนนั้นหนีออกจากที่นี่เพราะว่าเขานั้นสัมผัสได้ถึงการโจมตีที่รุนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นคินแซนเขานั้นทำการสังเกตการจากต้นไม้ส่วนทางด้านของบิสแซนก็ได้หนีไปหลบอยู่ที่กระท่อมซึ่งในจังหวะนั้นเองไนท์แมร์ก็ทำการยกร่างของอบิสลอยขึ้นฟ้าโดยที่เจ้าตัวก็ได้รับความเสียหายจาก barrier ของอบิสแซนที่คอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่รอบตัวด้วยเหตุนี้เองไนท์แมร์ก็ไม่รอช้าท ทำการฟาดร่างของอบิสเข้ากับพื้น และด้วยแรงกระแทกมันทำให้ abyss Sand นั้นหมดสภาพในทันที ในจังหวะที่ไนท์แมร์กำลังเดินไปหา abyss Sand อยู่นั่นเอง เขานั้นก็เผลอติดกับดักที่คินแซนนั้นวางเอาไว้ มันเลยทำให้อบิสสามารถหลบหนีไปได้ ทางด้านของคินแซนก็คอยจับตาดูอยู่ห่างๆ ในเวลาเดียวกันไนท์แมร์ก็ทำการออกจากกับดักพร้อมกับทำการออกตามล่า abyss Sand แต่ทว่าหลังจากที่เจอตัวอบิสเขานั้นก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนว่าลูกน้องของไนท์แมร์คนหนึ่งได้ทำการสร้างเหตุการณ์ genocide ขึ้นมา พร้อมกับเรียกให้ไนท์แมร์ไปยังที่แห่งนั้น ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ abyss Sand นั้นรอดตัวไป แต่ก็ใช่ว่า abyss Sand นั้นจะหลุดพ้นจากการตามล่าของไนท์แมร์หลังจากที่ไนท์แมร์นั้นจากไปแล้ว ทางด้านของคินแซนที่คอยสังเกตการณ์อยู่นั่นเอง เขานั้นก็ได้เข้ามาเช็คอาการของ abyss Sand โดยที่อบิสก็ได้เรียกสติของตัวเองขึ้นมา พร้อมกับใช้พลังเข้าควบคุมมือของคินแซนและฟาดมันลงกับพื้น หลังจากนั้นอบิสก็ได้ตั้งสติ พร้อมกับสังเกตว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่ไนท์แมร์เลยทำให้ abyss Sand นั้นขอโทษคินแซนไป ทางด้านของคินแซนเจ้าตัวนั้นก็ครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง พร้อมกับตัดสินใจว่าจะพาตัวของ abyss Sand นั้นไปรักษาที่กระท่อมของตัวเอง ในขณะที่อบิสกำลังหมดสติอยู่ เขานั้นก็ครุ่นคิดถึงอดีต ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เขานั้นเกิดขึ้นมา พร้อมกับความทรงจำที่เลวร้ายในวัยเด็กของเขาเอง หลังจากนั้น abyss Sand ก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ภายในกระท่อมหลังเล็กของคินแซนอบิสณตอนนี้เขานั้นรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลังจากที่ฟื้นขึ้นมา มันเลยทำให้เขานั้นครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และในระหว่างที่อบิสนั้นกำลังแต่งตัวอยู่นั่นเอง เขานั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่าคริสตัลที่หน้าอกของเขานั้นหายไป มันเลยทำให้อบิสกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เลยทำให้เจ้าตัวออกสำรวจภายในบ้านของคินแซนเพื่อที่จะตามหาคริสตัลที่หายไป เมื่อเจ้าตัวเดินมาถึงชั้นล่าง เขานั้นก็ได้พบเจอกับคินแซนที่เจ้าตัวกำลังนั่งพักอยู่นั่นเอง เมื่ออบิสได้เห็นหน้าของคินแซน เขานั้นก็ได้ทำการขอโทษคินแซนไปอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเขานั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคินแซนเลยแม้แต่นิด ส่วนทางด้านของคินแซนเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ถ้าหากอบิสไปทำร้ายบิสแซนล่ะก็นายคงรู้สินะว่าต้องเจอกับอะไรเนี่ย ด้วยใบหน้าที่สุดแสนน่ากลัวของคินแซน มันทำให้อบิสนั้นไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องสักเท่าไหร่ เลยขอตัวออกตามหาคริสตัลของตัวเอง แต่ทว่าเขานั้นก็เผลอไปชนกับเสื้อของคินแซน และพบว่าคินแซนนั้นเก็บคริสตัลของเขาเอาไว้ มันเลยทำให้อบิสขอทวงคืนเพชรของเขาคืนมา แต่ทว่าทางด้านของคินแซนเขานั้นไม่ยอมคืนอย่างแน่นอน เลยกลายเป็นศึกการแย่งชิงเพชรขึ้นมา โดยมีบทสรุปก็คืออบิสแซนนั้นไม่สามารถสู้คินแซนได้เลย ในจังหวะที่บิสแซนนั้นกลับมาที่บ้าน เขานั้นก็พบว่าอบิสและคินนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่ อบิสได้เรียกคินแซนว่าเจ้ากิ้งก่า ส่วนทางด้านของคินก็บอกว่าเขาคือมังกรต่างหากล่ะ และนายเองก็เป็นเพียงแค่โครงกระดูกตัวจ้อยเท่านั้นแหละ และด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำให้อบิสแซนเลือกที่จะใช้ลูกอ้อนโดยการอธิบายให้ฟังว่าเพชรเม็ดนั้นคือของสำคัญที่เขานั้นได้มาจากพ่อ และมันคือสิ่งที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ พร้อมกับขอโทษถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยคำพูดของบิแซนมันทำให้คินแซนนั้นใจอ่อน เลยตัดสินใจที่จะคืนเพชรให้กับอบิแซน พร้อมกับพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกเล็กน้อย ซึ่งในระหว่างที่อบิแซนและคินแซนกำลังพูดคุยอยู่นั่นเอง ทางด้านของบิแซนเขานั้นก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆต่างๆที่เกิดขึ้น ในรูปแบบของบทเพลงแห่งความสุข หลังจากนั้นอบิแซนก็ได้ทำการแนะนำตัวเอง พร้อมกับเล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งได้สอบถามความเป็นไปของจักรวาลแห่งนี้สำหรับจักรวาลที่คินแซนอาศัยอยู่นั่นก็คือนิวเทลซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นจักรวาลที่มีอะไรพิเศษมากนะ โดยหลังจากที่อบิสได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆให้พวกคินแซนฟัง เขานั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า ในระหว่างที่เขานั้นกำลังหลบหนีจากเออร์เลอร์แซน เขานั้นมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมชา ที่คิดว่าน่าจะติดตามเขามาด้วย ด้วยเหตุนี้มันทำให้ abyss sans ทำการสอบถามพวกคินแซนไปว่า พวกนายได้พบเจอกับหุ่นยนต์โครงกระดูกหรือเปล่า โดยคำตอบที่ได้มาจาก abyss sans นั่นก็คือ พวกเขานั้นไม่ได้เจอใครเลยนอกจากพวกอบิสและไนแมร์ซึ่งในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือเมชานั้นอาจจะตายไปแล้ว ด้วยความรู้สึกนั้นเองมันทำให้ abyss sans นั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจที่จะออกตามหาเมชาแซน ในขณะที่อบิสกำลังจะออกจากบ้านของคินแซน เขานั้นก็พบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง บ้านของอัลฟี่มันได้ทำการ teleport วาร์ปมายังมิติของนิวเทล ทางด้านของคินแซน เจ้าตัวนั้นรู้สึกไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ที่มีบ้านของใครก็ไม่รู้มาตั้งอยู่หน้าบ้านของเขาเอง แต่ทางด้านของอบิสเจ้าตัวนั้นสังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คุ้นเคยทำให้ abyss sans ตัดสินใจจะเข้าไปเช็คบ้านหลังนั้น และก็พบว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของอบิสอัลฟี่ที่ได้ทำการ teleport ตาม abyss sans มานั่นเอง ทางด้านของอัลฟี่ที่ได้พบเจอกับ abyss sans อีกครั้งหนึ่ง เธอนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเธอนั้นคิดว่าจะไม่ได้เจอกับอบิสอีกแล้ว ทางด้านของอบิสเขาเองก็เป็นห่วงอัลฟี่เป็นอย่างมาก และในขณะที่ทั้งสองนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเอง ทางด้านของเมทาทอนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับทำการเช็คว่า abyss sans คนนี้เป็น abyss sans ตัวจริงหรือไม่ โดยการบังคับให้บอกรหัสลับที่มีเพียงแค่พวกเขาทั้งสองคนรับรู้ถึงเรื่องนี้ รหัสลับนั่นก็คือ จี บี แซนนั่นเอง ซึ่งมันก็คือเรื่องจริง เนื่องจาก abyss sans ก็คือแซนตัวเตี้ยที่สุดในบรรดาแซนที่เป็นผู้ใหญ่ โดยทางด้านของเมทาทอนเมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้าตัวก็ได้เข้าไปโอบกอด abyss sans อย่างอบอุ่น โดยในระหว่างที่เหล่าตัวละครจาก abysstale กำลังมีความสุขอยู่นั่นเอง ทางด้านของคินแซนเจ้าตัวนั้นก็คอยสังเกตการณ์อยู่ตลอด รวมทั้งไม่สบอารมณ์เลยแม้แต่นิด หลังจากนั้นอบิแซนก็ได้ถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พวกของอัลฟี่ได้ใช้เวลาเป็นปีในโลกของเมชาแซนเพื่อที่จะซ่อมเครื่องข้ามมิติของพวกเขาเอง โดยในขณะเดียวกันอัลฟี่ก็ได้เรียนรู้ถึงการมีอยู่ของ Alternative Universe ต่างๆ เนื่องจากหนังสือบันทึกของ Alternative Universe อบิแซนทิ้งมันเอาไว้ที่บ้านนั่นเอง และเมื่ออบิสได้ฟังถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขานั้นก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากตอนที่เขานั้นต่อสู้กับเออร์เลอร์แซนและไนแม่มันใช้เวลาไม่ถึงวันเลยด้วยซ้ำด้วยเหตุนี้มันทำให้อัลฟี่อธิบายถึงสิ่งต่างๆให้ฟัง ในแต่ละจักรวาลเวลานั้นจะเดินไม่เท่ากัน อย่างเช่นในโลกของนิวเทลมันเพิ่งผ่านมาแค่ สาม วันเท่านั้น นับตั้งแต่วันที่อบิแซนนั้นสลบไป แต่ในโลกของเมชาสามวันในนิวเทลเท่ากับผ่านไป หนึ่ง ปีของจักรวาลเมชาแซน ด้วยเหตุนี้มันทำให้อบิสนั้นต้องปรับความเข้าใจเกี่ยวกับเวลาใหม่ พร้อมกับได้ถามอัลฟี่ว่าพาเพลัสนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ทางด้านของอัลฟี่ได้ตอบกับอบิสไปว่า ณ ตอนนี้พาเพลัสยังคงเหมือนเดิม เหล่านั้นยังหาวิธีรักษาพาเพลัสไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังคงมีวิธีอยู่ ในระหว่างที่พวกของอบิสแซนกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเอง ทางด้านของคินแซนเขานั้นก็หมดความอดทน พร้อมกับเดินมาไล่เพื่อนบ้านจากต่างมิติ ด้วยเหตุนี้มันทำให้อบิสแซนจำเป็นจะต้องอธิบายสิ่งต่างๆให้กับคินแซนฟังว่าเหล่าผู้คนที่ teleport มาที่นี่ พวกเขานั้นเป็นเพื่อนของฉันเอง และพวกเรานั้นต้องใช้เวลาในการซ่อมเครื่องข้ามมิติ เพราะงั้นแล้วก็ขออยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง รวมทั้งได้ขอบคุณคินแซนที่ได้ช่วยชีวิตอบิสแซนเอาไว้ ทางด้านของคินเมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้าตัวก็ปล่อยเลยตามเลย พร้อมกับไม่ลืมที่จะเตือนอบิสแซนไปว่าถ้าพวกนายเข้าไปในเมืองก็อย่าได้เอ่ยปาก พูดถึงเรื่องราวของฉันเด็ดขาดรอก่อนล่ะ ทางด้านของบิสแซนเจ้าตัวก็ได้อธิบายให้ฟังว่าคินแซนนั้นไม่ใช่ที่ต้อนรับของผู้คนสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าถือสาเลยนะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ทำการบอกลา ต่างคนต่างก็มีเรื่องราวของตัวเอง อบิสได้เข้าไปเยี่ยมพาไปรัตเล็กน้อย ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆ การเดินทางสู่จักรวาลต่างๆ ณ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้น ในขณะเดียวกัน ฉากก็ตัดไปยังอีก multiverse หนึ่งที่มีบางสิ่งบางอย่างได้ปรากฏตัวขึ้นมา และสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคนนี้ก็คือเปเปอร์เคลนแซนโครงกระดูกปริศนาที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณของผู้อื่นได้สำหรับใครที่ไม่เคยฟังเรื่องราวของเปเปอร์เคลนแซนสามารถย้อนกลับไปฟังกันได้เลย และใน chapter ถัดไปก็จะมีเรื่องราวของลูซิดาแซนปรากฏขึ้นมา ทางผู้บรรยายก็คิดว่าน่าจะมีการหยิบเรื่องราวของลูซิดาแซนมาเล่ามาอีกรอบหนึ่งด้วยสาเหตุที่ว่าคลิปเก่ามันอาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะเอาเป็นว่าโปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.